โรงเรียนบ้านควนใต้ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง เพื่อประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย นายสิทธิผล ดีใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองพล ตำแหน่งประธานกรรมการ นายมาโนช ด้วงชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยภูหนัง ตำแหน่งกรรมการ และนายวัฒนา ศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองแรด ตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นายอภิชาติ ไพลดำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนใต้ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเลขที่ 1584 อายุ 36 ปี การศึกษาปริญญาตรี วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ปริญญาโท การบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านควนม่วง อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ พุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเขาเทียมป่า อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ พุทธศักราช 2559 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านเขาเทียมป่า อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านควนใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ประกอบไปด้วย ภาระงานเป็นไปตามที่ กคศ. กำหนด งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ภาระงานตามที่ กคศ. กำหนด ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จะมีการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบไปด้วย ปฏิบัติการสอนประจำวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนประจำวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู ในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้อที่ 1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินตามความต้องการและความจำเป็นของผู้เรียน และมีชุมชนนำโดยคณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ส่งผลให้มาตรฐานการเรียนรู้ตรงตามความจำเป็นของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสุขต่อการเรียน ข้อที่ 2 การจัดทำและการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน โดยทางโรงเรียนได้นำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีความสุขกับการเรียน และส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นทั้ง 8 กลุ่มสาระ ข้อที่ 3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน คุณครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย อีกทั้งมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน มีคู่มือในการวัดผลประเมินผล ที่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ครูมีการวัดประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การทดสอบผ่านระบบ Google Form การทดสอบโดยการสังเกต การทดสอบโดยการใช้แบบทดสอบ การทดสอบจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ข้อที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนคุณครูให้นำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่คุณครูผลิตสื่อมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ตามหลักสูตร และมีการติดตามโดยให้คุณครูสรุปรายงานผลการจัดการเรียนการสอนเดือนละ 1 ครั้ง ข้อที่ 5 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อให้คุณครูได้แนวคิดในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งมีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ข้อที่ 6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยร่วมประชุมคณะครูเพื่อหารือถึงปัญหาในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ส่งผลต่อผู้เรียนให้มากที่สุด องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารงานทั้งฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบุคลากร เป็นไปตามกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้ผู้บริหารและคณะครูไม่เคยมีประวัติถูกดำเนินทางวินัย ข้อที่ 2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการการบริหารกิจการผู้เรียน โดยมีการจัดประชุมครู กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองทุกภาคเรียน เพื่อหารือถึงปัญหาและอุปสรรค ตลอดจนการแก้ปัญหาต่างๆ ร่วมกัน ข้อที่ 3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูประจำชั้นมีการติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ซึ่งนักเรียนที่มีปัญหาทุกคน ทางโรงเรียนจะมีการจัดเก็บข้อมูล และมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดหาทุนการศึกษา รวมถึงการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับนักเรียน องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้อที่ 1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีการกำหนดให้คุณครูมีนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งเกิดประโยชน์และคุ้มค่าตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ข้อที่ 2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูสร้างหรือนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา โดยคุณครูมีการอบรมการใช้สื่อต่างๆ แล้วนำมาใช้กับผู้เรียน ซึ่งเกิดการพัฒนาผู้เรียนในหลายๆ ด้าน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้อที่ 1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมกัน และการส่งเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โดยการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนในวันศุกร์ทุกสัปดาห์ โดยมีคุณครู ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ข้อที่ 2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และโรงเรียนมีการบริการด้านวิชาการและจิตอาสาให้แก่ชุมชน เช่น การนำนักเรียนไปร่วมปลูกป่าชายเลน การทำความสะอาดมัสยิด และเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ ชุมชนก็จะให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดีทุกครั้ง องค์ประกอบที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้อที่ 1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการอบรมออนไลน์ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โดยนำมาแนะนำคุณครูต่อ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้บริหารและคุณครู มีเกียรติบัตรในการอบรมพัฒนาความรู้ต่างๆ มากมาย ข้อที่ 2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้จากการพัฒนาตนเอง มาถ่ายทอดความรู้ให้แก่คณะครู อีกทั้งนำทักษะความรู้มาปฏิบัติจริงในสถานศึกษา เช่น การสร้าง Google Form ในการจัดทำข้อสอบออนไลน์ ในรายวิชาที่สอน การจัดทำ Google Site เพจแนะนำโรงเรียน และมีการประเมินผลอย่างต่อเนื่องจากการทำแบบสอบถามของคณะครูและนักเรียน เพื่อนำผลไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายข้อที่ 1 นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ข้อที่ 6 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอนและการนิเทศโดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนใต้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยรูปแบบอภิชาติโมเดล สภาพปัญหา การจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 ซึ่งนักเรียน ผู้ปกครองและครู ยังไม่สามารถประสานเชื่อมต่อการดูแลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้การจัดการเรียนการสอนยังไม่บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ และที่สำคัญ บุคลากรของโรงเรียนต้องพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีและดิจิทัล เพื่อที่จะนำความรู้มาพัฒนากับกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างทันยุคทันสมัย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และพัฒนาระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่จะต้องดำเนินควบคู่กันไปอย่างต่อเนื่อง วิธีการดำเนินการ 1. ร่วมวิเคราะห์สภาพปัญหาของผลการพัฒนาผู้เรียน พิจารณาข้อมูลของคุณภาพผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณภาพผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 2. ร่วมระบุปัญหาที่เกิดจากการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน วิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา ทำให้ได้ข้อสรุปของปัญหา 3. เพื่อพัฒนารูปแบบการดำเนินการที่เป็นระบบ เพื่อเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียน 4. ดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนใต้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยรูปแบบอภิชาติโมเดล 5. การศึกษาผลของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณภาพผู้เรียนด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 กับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 6. ปรับปรุงพัฒนากระบวนการรูปแบบอภิชาติโมเดล เพื่อดำเนินการต่อเนื่อง มีคุณภาพในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 80% ของนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 มีผลการประเมินพัฒนาการเฉลี่ยทุกด้านของปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับดี คะแนนเฉลี่ยทุกวิชาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 75 80% ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 อยู่ในระดับดีขึ้นไป เชิงคุณภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านวิชาการและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีความปลอดภัยจากการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านควนใต้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยกระบวนการรูปแบบอภิชาติโมเดล โรงเรียนบ้านควนใต้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางโรงเรียนจะได้ต้อนรับท่านในโอกาสต่อไป ขอบคุณค่ะ